สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ Facebook ค่ะ Facebook Fanpage Facebook กลุ่มนะคะ ของร้านเกจิมหาเวทก็สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะ ก็ไหนๆเข้ามารับชมแล้ว อย่าลืมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วแตะที่กระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องปาด้วย เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ใหม่ๆเนี่ยมีพระเครื่องนะคะ หลากหลายคณาจารย์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยของทางร้านเกจิมหาเวทไม่ว่าจะเป็นรายการเช่าพร้อมส่งนะคะ หรือว่าจะเป็นรายการจองค่ะ ซึ่งรายการจองจะต้อง pre-order นะคะ ก็คือจะต้องรอของเนาะไม่ใช่ว่าจองแล้วได้ของเลยนะคะ รายการเช่าก็มีเยอะแยะหลากหลายคณาจารย์ค่ะ รายการ จองค่ะ ก็มีหลากหลายเกจิคณาจารย์มากมายหลายวัดเช่นกันนะคะ ที่ให้พี่ๆได้เลือกสรรเลยค่ะ คอคนรักพระเนาะก็คอคนรักเครื่องรางก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกันนะคะ ก็เข้าไปกดติดตามนะคะ ถูกใจแฟนเพจได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มนะคะของทาง Facebook ก็ได้ ร้านเกจิมหาเวทเครื่องรางของขลังนะคะ ก็เข้าไปได้เลยนะ สำหรับวันนี้ค่ะ ในช่วงของพระเครื่องมหาเวท กลับมาอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่า EP ไหนเพราะว่า เยอะมากๆเลยนะคะ ในช่วงของพระเครื่องมหาเวทของช่องร้านเกจิมหาเวทก็คือ มีวัตถุมงคลรุ่นไหนนะคะ ที่ร้านเกจิมหาเวทยังคงมีอยู่ มีรุ่นไหนอยู่น้องปาก็จะเอามาอัดคลิปนะคะ บางรุ่นเนี่ยคือของนานมากแล้ว ตั้งแต่น้องปาเป็นแบบปาเริ่มมาทำศูนย์จองตั้งแต่ปี 59 นะคะ ของเยอะมากๆ หลากหลายรุ่นมากๆ พี่ๆ หลายๆ ท่านบอกน้องปาคลิปน้องปาเยอะมากเลย พี่ดูไม่หมดเลย ดูมาหลายวันแล้วก็ยังดูไม่ครบ <laughs> มีตอนนี้น่าจะมา700 น่าจะ 700 กว่าคลิปแล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคไม่เป็นไรค่ะ ก็โทรสอบถามกันดูอีกทีนึง หรือว่าคอมเมนต์นะคะ อยากให้พี่ๆ หลากหลายท่านคอมเมนต์พูดคุยกัน แสดงความคิดเห็นกันค่ะ ว่าอยากจะได้ ให้น้องปาอัดคลิปรุ่นไหนนะคะ ให้จะได้เดี๋ยวจะเอามาแกะให้ชมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอีกหนึ่งรุ่นค่ะเพิ่งเข้ามาไม่ใช่ของเก่านะ อันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆแล้วก็น้องปากลัวลืมไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวน้องปาจะเก็บขึ้นชั้นละนะจะเก็บขึ้นสต็อกทำลงสมุดสต็อกแล้วก็เลยว่าเหลือแค่นี้เองประมาณ20กว่าองค์ตามนี้เลย ประมาณ20กว่าองค์ก็เลยว่าเดี๋ยวเอามาอัดคลิปเลยดีกว่าเนาะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะของเพิ่งออกมาเลยนะคะ รูปหล่อปิดตามหาอุดนะคะ หรือว่ารุ่นปืนแตกหรือว่าปิดตาปืนแตกแหละน้องปาเรียกสั้นๆว่าปิดตาปืนแตกเขาเป็นรูปหล่อปิดตามหาอุดนะคะ ก็ตามข้างหน้านี้เลยหลากหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องที่เกี่ยวกับว่าลุ้นเนื้อลุ้นโชค ข้างหน้านี้คือรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ ซึ่งลุ้นเนื้อลุ้นโชคคืออะไร ผู้สร้างสร้างมาจำนวนกี่เนื้อสมมติว่าสร้าง 10,000 เหรียญสมมติว่าลุ้นโชค 10,000 เหรียญนะคะเขาก็จะปิดอย่างนี้มาเลย ทุกเนื้อเลยค่ะทุกเนื้อที่ ผู้สร้างเขาสร้างนะคะไม่ว่าจะเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะผู้สร้างสร้างเนื้ออะไรเขาก็จะปิดแล้วก็ซีลมาอย่างนี้ปิดทึบซีลมาแบบนี้ซึ่งปาก็ไม่รู้ว่าข้างในคือเนื้ออะไรนะคะผู้สร้างที่เขาส่งมาให้ปาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาส่งอะไรมาให้นะก็ตามนี้เลยนะคะเข้าใจกันง่ายๆเนาะไม่งงเนาะก็เขาสร้างทั้งหมด 10,000 เหรียญสมมติเขาสร้างทั้งหมด 10,000 เหรียญเนื้อทองคำเนื้อนวะเนื้อนู้นเนื้อนี้ตามในใบกราฟิกที่เขาส่งมาให้ดูตอนเปิดจองเขาก็จะมีรายการลุ้นเนื้อแจ้งมาว่ามีอะไรบ้างที่เขาสร้างในจำนวน 10,000 เหรียญทองแดง 5,000 สมมติทองแดง 5,000 ทองแดงลงยาเท่านี้เนื้อเงินเท่านั้นเท่านี้ทุกเนื้อเขาก็คะรวมกันค่ะแล้วเขาก็แจกให้แล้วก็ปิดมาแบบนี้ซึ่งปาก็ไม่รู้นะว่าอะไรเดี๋ยวปาจะแกะให้ชมนะคะว่ารูปหล่อปิดตานะคะมหาอุดไม่แกะนะเป็นลุ้นโชคเดิมๆนะคะน้องปาเปิดให้บูชานะคะเป็นพร้อมส่งนะคะนี่เป็นรายการเช่าพร้อมส่งเปิดให้บูชานะคะองค์ละ500 บาทนะคะ องค์ละ500 บาทนะคะก็ไปลุ้นเอานะคะว่าจะได้เนื้ออะไรนะ เดี๋ยวปาจะแกะให้ชม โอ้โหเขาซีลมาแบบ แน่นหนามาก ดูซิว่าเราจะได้เนื้ออะไรกันแกะออกก่อนว่าเราจะได้เนื้ออะไรกัน แกะดูว่าเราจะได้เนื้ออะไรกันรายการลุ้นโชคนะคะโอ้ไอติมมาขายอะอยากกินไอติม รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ น้องปาไม่รู้หรอกว่าจะได้อะไร แล้วแต่ดวงเลยบางคนเช่าองค์เดียวได้เนื้อเงินก็มี บางคนเช่า10 องค์ได้แต่เนื้อทองแดงก็มีแล้วแต่ดวงนะแล้วแต่โชคของลูกค้านะคะ แล้วส่วนใหญ่น้องปาเนี่ยอะไรที่เป็นรายการลุ้นโชคเนี่ยน้องปาไม่ค่อยได้แกะนะ น้องปาก็จะแกะโชว์อย่างเงี้ยค่ะแกะให้ลูกค้าดูเต็มที่ก็ไม่เกิน5 องค์หรอก ได้เนื้อนี้เราเดี๋ยวลองดูซิอันนี้คืออ๋อก้นอุดจีวรนี่ กล้องก็ไม่โฟกัสอีกเอา นี่เลย สวยงาม เห็นไหม มืออาจจะแบบเลอะเหมือนคราบครีมคราบแป้งหน่อย <laughs> เพิ่งอาบน้ำ ทาครีมทาแป้งนะคะ นี่เลยสวยงามสวยงาม ปิดตาปืนแตกนะคะนี่สวยดีสวยดี หรือว่าจะแกะดี เดี๋ยวจะลองแกะสัก10องค์เนาะ เดี๋ยวดูก่อนแต่ตอนนี้อยากให้ลูกค้าลุ้นเองปาเป็นคนที่ว่าปาอยากให้ลูกค้าลุ้นเอง อยากให้ลูกค้าเอาไปลุ้นเองค่ะ เหมือนตอนที่เราจองมาใหม่ๆเนาะ ลูกค้าหลากหลายท่านของน้องปาก็ชอบรายการจองแบบลุ้นโชค รุ่นไหนมีลุ้นโชคเนี่ยเอาจองลุ้นโชคจองจองจองนะคะก็มีพี่ๆหลายๆท่าน สวยงามค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะปิดตาปืนแตกนะคะของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ นี่สวยงามน่ารักดีค่ะขนาดก็โอเคอยู่นะน่ารักดี สวยดีสวยดี คล้ายๆกับปิดตาน้องปามีอีกรุ่นหนึ่งให้ดูก็คล้ายๆกันปิดตาเพิ่มทรัพย์นะคะที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด นี่ปิดตาเพิ่มทรัพย์นะคะที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด นี่เลยเทียบเคียงนี่เพิ่มทรัพย์องค์น้อยกว่านะ นี่ดูได้ เห็นไหม สวยดีสวยดีแต่ก็สวยดี สวยทั้งคู่ละค่ะแต่อันนี้ดู เขาแบบอ้วนๆอวบๆ <laughs> ล่ำๆนะคะแต่ก็สวยอ่ะ นะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะองค์ละ500รวมส่ง550บาทค่ะลุ้นโชคนะคะ550บาทค่ะลุ้นโชคนะคะก็เดี๋ยวพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อน้องปาได้เลยค่ะที่ 063-663-5553 นะคะทีนี้เหลือประมาณแค่นี้ ตามนี้เลยประมาณ20องค์ประมาณนี้20 22องค์ประมาณนี้ไม่เกินนี้ นี่ ลองแกะอีกดูไหม ลองดูลองดู ลองดูอีกสักองค์องค์นี้วางไว้นี่ก่อน เอาองค์ไหนดี องค์นี้ก็แล้วกัน ง่ายๆดี เล็บยาวนี่ก็ไม่ได้มีอะไร <laughs> ทำอะไรก็ลำบากนะเล็บยาวเนี่ย สวยเห็นไหมแต่ละองค์เห็นไหมคะที่แกะออกมาเนี่ยให้ลูกค้าได้ลุ้นกันไปนะคะสวยงามค่ะอันนี้น่าจะเป็นผิวรุ้งแหละรุ่นนี้สวยนะคะ สวยดีค่ะนี่ องค์ละ550นะคะพร้อมส่งองค์ละ550นะคะมีประมาณ20องค์นะคะหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วค่ะรุ่นนี้ก็ปิดไวมากๆหมดไวมากๆน้องไปอยากจะบอกว่ารุ่นนี้หมดไวมากๆเขามีรายการหลักและรายการลุ้นรายการหลักก็คือสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะจองเนื้ออะไรที่เขาสร้างนะคะแต่ รายการหลักไม่ทันค่ะ เนื้อเงินก็ไม่ทันลูกค้าจะเอาก็ไม่ทันเนื้ออะไรก็ไม่ทันสักเนื้อเลยค่ะมีแค่นี้แหละค่ะมีแค่รายการลุ้นนะคะที่ทันมาแค่40กว่าองค์ประมาณ45องค์แล้วน้องปาก็ส่งให้ลูกค้าหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือตามนี้เลยเหลือประมาณ22องค์ประมาณนี้ นี่ที่น้องปาเอาไว้ให้สำหรับ YouTube นะคะ เวลาน้องปาจองของเนี่ยน้องปาจะจองถ้าสมมติว่าได้ยอดมา50น้องปาก็จะตัดเอาไว้ สำหรับ YouTube สัก20สำหรับลูกค้าจองสัก30ประมาณนี้ นี่สวยงามค่ะน่าจะเป็นผิวรุ้งแหละ สวยสวยเห็นไหมไม่แกะแล้วนะก็เก็บเอาไว้เนาะ ที่แกะแล้วก็ไม่ออกนะเพราะว่ารายการไหนที่ปาแกะแล้วส่วนมากปาจะไม่ค่อยออกนะคะ ไม่มีอะไรซีนเขาอะเดี๋ยวปาต้อง เอาถุงซิปมาใส่ เพราะว่าผิวเขาจะได้ไม่นี่หรือไม่ก็เอาไปเลี่ยมรักษาผิวสวยดีอันนี้หน้าเหมือนจะเป็นทองแดงเถื่อนๆหรือว่าทองแดงรมอัลปาก้าเอ้ยทองแดงรมซาตินอะไรอย่างเงี้ยสีเขาประมาณนี้แต่สวยอะ อ่ะหมดแล้วหมดเลยนะไวนะจ๊ะ550 บาทค่ะโอเคค่ะก็เดี๋ยวมีรุ่นไหนนะคะเดี๋ยวจะมา อัดคลิปนะคะในช่วงของพระเครื่อง มหาเวทย์ให้พี่ๆหลากหลายท่านที่คอยตามนะคะช่วงนี้ก็มี FC ช่วงนี้อยู่นะว่าอยากเห็นว่าปามีรุ่นไหนอยากให้เอาอะไรรุ่นไหนนะคะมาอัดคลิปลงในช่วงของพระเครื่อง มหาเวทย์ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่รอน้องปาหาของต้องขอโทษจริงๆนะคะขออภัยจริงๆขอบพระคุณมากๆจริงๆที่ติดตามนะคะขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะก็เดี๋ยวพยายามหาให้ตามออเดอร์นะคะเพราะว่าเยอะมากๆเลยลูกค้า ทั้งออเดอร์จองนะคะแล้วก็ทั้งลูกค้าที่ อยากจะ ของที่ออกไปแล้วเนาะปารับงานคนเดียวก็ช้าหน่อยนะคะต้องขออภัยจริงๆอ่ะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทย์สวัสดีค่ะ